ฝรั่ง ฝรั่งบักสีดาหลังบ้านเรา ปอกกินก่อน อู้ กรอบ อืม มีดสู้ฝรั่งไม่ได้นะเนี่ยพ่อ <laughs> ฝรั่งมันหน่วยใหญ่ ลูกใหญ่ๆ ได้กินบ่เนาะ ปลูกก็บ่ปลูก รดน้ำก็บ่รด ปาดกินก็บ่มีปัญญา บ่ต้องกิน <coughs> ออเดอร์ ออเดอร์เค้กก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ มาเด้อ มื้ออื่นร้านปิดเด้อค่ะเด้อ วันอาทิตย์ปิดร้านนะคะ ร้านไม่ได้เปิดให้บริการวันนี้ เปิดให้บริการทั้งวัน พรุ่งนี้ปิดร้านค่ะ วันอาทิตย์ปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้า คนไหนจะใช้เค้กพรุ่งนี้สั่งวันนี้ได้นะคะ สั่งวันนี้รับวันนี้ได้ค่ะ อยากขายอยากขายมาเด้อ ง้อง้อลูกค้าเด้อค่ะ บ่แม่นบ่ง้อ แต่ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจแม่ค้าแหน่เด้อค่ะเด้อ จ้า แม่ค้าโดยกำเนิดเดะนี่ แต่ตอนนี้แม่ค้ากินบักสีดาก่อน ให้คุณป๋าทำเค้กให้ลูกค้า ลูกค้า วี ไอ พี มาแต่ดึกดึก จมปุ๊บ มาเด้อลูกค้าแม่ค้าเหงาแล้วซั้น ลูกค้ามาเลย เป็นจั่งบุญสาธุเด้อ สาธุเด้อ ก็ยังว่าเทวดาเพิ่นเลี้ยงเนาะ บ่ร่ำบ่รวยก็ขอให้ได้ซื้ออยู่ซื้อกินนำไปนำเพิ่นอยู่ไปนำเพิ่นนี่เนาะ ก็เอาล่ะ คันเทื่อสิได้ร่ำได้รวยก็สาธุ เฮ็ดหาก็อยากร่ำอยากรวยคือเพิ่นอยู่ดอก <laughs> มันบ่ทันได้ฮอดคิวเราเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ มีเวียกหยังก็เฮ็ด หน้าที่หยังก็เฮ็ด นิดหน่อยร้อยอาชีพพันอาชีพก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่อยากอายดอก บ่มีอายค่ะ มีแต่ย้านอด อายบ่ย้าน กินบักสีดากันเด้อบัดทีนี้ ปาดแล้วแล้ว คำพอเจ้าของกัดได้ แข้วบ่ดีสิไปกัดเป็นหน่วยก็บ่ได้ค่ะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ อืม อืม แซ่บ บ่ต้องจ้ำใดๆทั้งสิ้น รสชาติอร่อยในตัวอยู่แล้ว หวานอมเปรี้ยวนิดๆ วิตามินซีสูง แซ่บ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณผู้เพิ่นปลูกให้กิน <laughs> เลาดีดี เลาปลูก เลาปลูกให้กินทุกอย่าง ละมุด บักม่วง บักสีดา บักมี่ กล้วย ชมพู่ ว่าแต่เมียอยากกินหยัง ไปซื้อต้นไม้มาปลูกปั๊บโลด มันก็เป็นหน่วยให้เลา จั่งแม่นดีหลาย นี่ล่ะเพิ่นว่าเทวดาเลี้ยงเนาะ คิดดีทำดีเด้อค่ะ ซุผู้ซุคน บ่ไปเบียดเบียน บ่ไปรังแกไผ ไผอยากเบียดเบียนเราก็เรื่องของเพิ่น ผู้อื่นอยากเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเพิ่น แต่ว่าเราน่ะคิดดีทำดีเนาะ คิดดีทำดีทำตามหน้าที่ของตัวเองไปทุกวันทุกวัน มันต้องมีวันของเราบ้างแหละ สุขก็ได้ สุขก็ได้ร่วม ทุกข์ก็ได้ร่วม อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ซั่แม่นดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์นี่ดีแรง เป็นสัตว์ประเสริฐเพิ่นว่า เป็นหยัง เป็นหยังจั่งว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด อยากไปวัดก็ได้ไป อยากไปปฏิบัติธรรมก็ได้ไป อั่น สัตว์อื่นเพิ่น เพิ่นก็ เพิ่น เพิ่นไปบ่เป็นแหมค่ะ เพิ่น เพิ่นบ่รู้ภาษาคือเรา เว้าง่ายง่ายโลด หมู่เรานั่นอยากเฮ็ดหยังก็พอได้เฮ็ดอยู่ เนาะ พุงเดะนี่ค่ะ พุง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  <laughs> เอะ อันนี้ไม่ใช่เอวนะคะ ใต้ราวนมค่ะ <laughs> อั่น บ่ได้โชว์หยังดอกค่ะ อั่น เพิ่น เพิ่นสิว่า อั่น มีลูกบ่คือเฮ็ด บ่ค่ะ พุงค่ะ พุง เป็นคนอ้วน เป็นคนอ้วนหน้าตาดี ผู้งามงามจิตใจดีพร้อม พู้นน่ะ ญ้องเจ้าของ <laughs> ญ้องเจ้าของเสย <laughs> มาชวนกินบักสีดาเด้อค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขนะคะ